พิจิกแย่มา 7 ปี ในกรณีนี้เราต้องไปดูก่อนครับว่าเรานั้นเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก หรือดาวอาทิตย์ส่องแสงในพื้นดวงอยู่ที่ราศีพิจิก เพราะชาวลัคนาราศีพิจิกครับผมในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เลวร้าย อาจจะมีขึ้นบ้างลงบ้างตามลักษณะเนื่องจากดาวมฤตยูครับที่ต้องเรียกว่า 7 ปีจากการโคจรของดาวมฤตยูที่เปลี่ยนราศี 7 ปีต่อ 1 ครั้ง อยู่ในเรือนอริ เพราะฉะนั้นครับปัญหาและอุปสรรคของชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะเจอปัญหาและปัญหานั้นกลายเป็นโอกาส หรือแม้แต่ปัญหาที่มีอยู่ครับอาจจะเกิดการคลี่คลายพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือหลังมือเป็นหน้ามือ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัยของบุคคลที่ได้สร้างเอาไว้ และในช่วงนี้ครับที่ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ดาวมฤตยูจรเข้าสู่ราศีพฤษภเล็งกับชาวลัคนาราศีพิจิกเต็มๆ อันเนี้ยนะครับผมที่น่ากลัวกว่า เนื่องจากเหตุการณ์ที่เคยดีอาจจะกลับกลายเป็นร้ายก็ได้ เพราะการสร้างเหตุปัจจัยที่ส่งผลด้วยมฤตยูหมายถึงความตาย หมายถึงความพินาศ แต่ทั้งนี้ครับก็ยังหมายถึงการฟื้นตัวก็ได้ เพราะจากร้ายกลายเป็นดีจากดีกลายเป็นร้าย แต่ถึงแม้ดวงดาวนั้นจะโคจรให้ลักษณะเช่นใด สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดเลย นั่นคือการประคับประคองตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมคุณธรรม การสร้างเหตุที่ดีจะนำไปสู่ผลที่ดีอย่างแน่นอนครับ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ให้พึงระมัดระวังอย่าไปให้คำมั่นสัญญากับใครจงเป็นมั่นเป็นเหมาะ และเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ หรือเราไม่สามารถทำตามได้ เพราะมันอาจจะส่งผลเสียกับการดำเนินวิถีชีวิต แต่หากเรามีความมั่นใจในการให้คำมั่นสัญญา สิ่งนั้นจะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ